การที่เราไม่ได้ไปยุ่งกับใคร ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่มีใครมายุ่งกับเรา นั่นคงเป็นเพราะ อิทธิพลของกรรมเก่า ว่าเราก็คงเคยไปยุ่งกับเขาไว้เยอะ คิดแบบนี้ก็ดีโยม เราไม่รู้หรอกว่า ผลวันนี้มันเกิดมาจากเหตุเมื่อวันไหน เพราะเราทำกรรมที่มันทับซ้อนกันไว้ ทั้งดีไม่ดีผสมปะปนเปกันจนแยกไม่ออกว่าเราได้เคยทำอะไรไว้เมื่อเมื่อใด เราได้เคยทำอะไรเมื่อใดอย่างไรไว้ไม่สามารถรู้ได้เลย แต่รู้โครงสร้างหลักๆไว้แล้วกันว่าเราได้เคยทำทั้งดีทั้งไม่ดีผสมปนปนกัน และดูเหมือนว่า จะไม่ดีเยอะกว่าดีซะด้วยซ้ำ ฉะนั้นวันนี้ ถ้าเราไม่อยากจะยุ่งกับใคร เราอยากจะอยู่ใช้ชีวิตของเรา ก็ต้องเตรียมทำใจไว้ว่า เมื่อเราไม่ยุ่งกับเขา ก็ไม่แน่นะว่าเขาจะไม่ยุ่งกับเรา เพราะมันมีอิทธิพลของกรรมเก่า แต่เราสร้างเหตุดีไว้ให้เยอะในวันนี้ดีกว่า อย่างน้อย หนักก็